น้อง Multi น่ารักด้วย blush อ่อนๆ เสริมความเนียนของผิวสาวใสแจ๋วด้วย sand เฉดเงาน่ารักน่าชังด้วย orange มีเสน่ห์รันจวนหัวใจพองโตด้วย pink อีกชั้น แต้ม warm gray ตามคลิปแบบเรียบง่าย ทรงผมทีม rainbow สีรุ้งด้วย green สลับกับสี jade ให้งดงามยิ่งขึ้น ตัดกับสี hot pink ยิ่งดูดึงดูดสายตาเพิ่มขึ้น มีเสน่ห์เร้าใจแต้มอีกนิดด้วย pink ใช้ yellow เพิ่มความสดใสแจ่มแมว เพิ่ม lilac อีกสีบอกตรงๆไม่มีโต๊ด น้อง Multi สีรุ้งของจริง ตามมาด้วย cerulean blue อีกสี เพิ่มความหลากหลายให้มากขึ้น ขูด vermilion อีกละลอก เอาให้ยับเยิน ถุงน่องเฉดเงาสวยง่ายๆด้วย Van Dyke Brown blend รูปให้เนียนต้อง brown เท่านั้นละเลง emerald รองพื้น เตรียมใช้สูตรสีดำเทียม ผสม chestnut ให้สีคล้ายรุ้งกินน้ำ ทับเขียวมรกตบวก purple blend ทับครั้งที่ สาม สีจะคล้ายสีดำแบบทดแทนกันได้อย่างลงตัว ตบเฉดเงาด้วยสีดำกระจิตลิด ความน่ารักก็อยู่ในฝีมือของเราแล้ว แววตาเบเบด Wizard Arrow เฟี้ยวด้วย lilac แบบง่ายๆ three two one go shoot จงใช้ orange พุ่งทะยานไป Wizard Arrow ใช้ yellow เพิ่ม stamina เพิ่มความอึดให้กับ Wizard Arrow เวทมนต์เกราะม่าน barrier Mirage Parry สะท้อนแรงกระแทกกลับคืนสู่เป้าหมาย เคลือบด้วย blue gray ลงสีดำให้ Wizard Arrow สายอึดถึกทนอย่างเฟี้ยวเฮ้ย น่ารักโคตรๆ